แม้ว่าจางหยูจะรับไม่ได้กับผลลัพธ์นี้แต่มันก็ไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่นักสัญญาอัญเชิญจะต้องได้รับการยินยอมจากอีกฝ่ายจึงจะทำสัญญาสำเร็จมังกรโลหิตนั้นยังเด็กสติปัญญาก็ยังไม่มีเกรงว่าแม้แต่ตัวมันเองก็ยังไม่เข้าใจความหมายของสัญญาและยังคิดไม่เป็นดังนั้นมันจะยอมตกลงได้ยังไง ดูเหมือนว่าภารกิจนี้คงต้องพักไว้ก่อนจางหยูขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจเล็กน้อย เมื่อเห็นสีหน้าของจางหยูหัวใจของทุกคนก็พลันเต้นช้าลงล้มเหลวงั้นหรือ ในสายตาของทุกคนแล้วจางหยูเป็นคนที่ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากเย็นแค่ไหนจางหยูก็สามารถคลี่คลายได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าสำนักจะไม่สามารถทำสัญญากับไข่มังกรโลหิตได้ แต่สีหน้าของจางหยูได้บอกแล้วว่าการทำสัญญานี้ล้มเหลว ตอนที่ทุกคนกำลังหนักใจกันอยู่นั้นไข่มังกรที่อยู่นิ่งมานานก็ปล่อยแสงสีแดงออกมาขณะเดียวกันในหัวของจางหยูก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นมาว่าโอ้ความรู้สึกใกล้ชิดประหนึ่งสายเลือดเดียวกันนี้ถูกส่งผ่านมาจากไข่มังกรพลังสัญญาก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและหลอมรวมเข้ากับวิญญาณของจางหยู สำเร็จ คิ้วที่ขมวดของจางหยูพลันคลายลงพร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นมาแทน หลังจากนั้นไม่นานเสียงของระบบก็ดังขึ้น ภารกิจย่อย2สำเร็จ host ต้องการรับรางวัลหรือไม่ รับ รางวัลมองทะลุขั้นสูงได้ถูกส่งมอบโปรดตรวจสอบ มันก็เหมือนกับตอนที่เขาได้มองทะลุมาในตอนนั้นจางหยูรู้สึกมึนหัวไปหมดแต่การมึนหัวในครั้งนี้ไม่ได้มาจากดวงตาแต่มาจากตรงหว่างคิ้วของเขาความรู้สึกเหมือนโดนเผาไม่ร้อนเผาไปทั่วหว่างคิ้วทำให้จางหยูรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก หรือว่าจะมีตาที่สามเปิดออกมา จางหยูข่มความเจ็บปวดและความมึนหัวเอาไว้ทั้งที่ในหัวเริ่มมีความคิดแปลกๆผุดขึ้นมา หากเป็นเช่นนั้นจริงๆงั้นข้าก็กลายเป็นเทพเอ้อหลางในตำนานน่าสิ โชคดีที่ความเจ็บปวดนี้อยู่แค่ไม่กี่อึดใจก่อนจะหายไปทำให้ทุกคนไม่ทันสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของจางหยู แกรก เสียงเปลือกไข่แตกดังขึ้นมาในหูของจางหยู ไม่มีเวลามาสนใจการเปลี่ยนแปลงของตัวเองแล้วจางหยูมองไปที่ไข่มังกรโลหิตซึ่งมีรอยปริแตกขึ้นมา จากนั้นก็พึมพำออกมาเบาๆว่าไม่ใช่ว่าจะฟักในอีก11วันหรือไง หรือว่าจะเป็นเพราะสัญญาอัญเชิญจางหยูขมวดคิ้ว มันกำลังฟักงั้นหรือ การฟักก่อนกำหนดจะส่งผลต่อมังกรโลหิตหรือไม่จางหยูรู้สึกลังเลขึ้นมา host ไม่ต้องกังวลเพราะทักษะจีอูที่ host บ่มเพาะทำให้ในแก่นเลือดอัดแน่นไปด้วยปราณที่แท้จริง ดังนั้นความเร็วในการฟักตัวของมังกรโลหิตจึงเพิ่มขึ้น เสียงโมโนโทนของระดับดังขึ้นมาในหัวของจางหยูแม้ว่าปราณที่แท้จริงอาจจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง แต่อย่างน้อย ก็ทำให้มังกรโลหิตที่ดูดซับพลังจากแก่นเลือดของ host ฟักตัวเร็วกว่ากำหนดได้ นี่เป็นครั้งที่2ที่ระบบพูดถึงปราณที่แท้จริงจางหยูไม่รู้ว่าปราณที่แท้จริงนั้นคืออะไรแต่ก็เดาว่ามันคงจะเป็นปราณลึกลับที่อยู่ในตัวเขา จางหยูส่ายหน้าเขาเลิกคิดเกี่ยวกับเรื่องปราณที่แท้จริงและมองไปยังไข่มังกรโลหิตด้วยความคาดหวัง แกรก แกรก ผ่านไปไม่นานเปลือกไข่เต็มไปด้วยรอยปริแตก ครูในหัวของจางหยูเต็มไปด้วยเสียงร้องแห่งความดีใจตอนนั้นเองไข่ใบนั้นก็แตกออกก่อนจะมีเงาร่างสีแดงดุจเลือดโผล่ออกมา เมื่อเห็นร่างที่เล็กพอๆกับนิ้วมือในตาของจางหยูก็หดเล็กลงและแสดงความตกใจขึ้นมา เขาไม่คิดเลยว่ามังกรโลหิตจะมีลักษณะเหมือนมังกรจีนในตำนานทุกประการ เขาเหมือนกวางหัวเหมือนอูฐตาเหมือนกระต่ายหางเหมือนงูท้องเหมือนกิ้งก่ามีเกล็ดเหมือนปลากรงเล็บเหมือนอินทรีมือคล้ายพยัคฆ์หูเหมือนวัววสันตวิทย์ขึ้นสวรรค์สารทวิสุวัตพลันเร้นกายบันดาลฝนตกทั่วล่าอุดมสมบูรณ์ มังกร นี่มันมังกรในตำนานของจีน แต่ตัวมังกรเป็นสีแดงราวกับเพิ่งไปจุ่มเลือดมาสดๆร่างกายเหมือนคริสตัลดูเปราะบางเหมือนเครื่องลายครามราวกับว่าแค่บีบเบาๆมันก็แตกแล้ว แม้จะรู้อยู่ก่อนแล้วว่านี่คือมังกรโลหิตแต่มันก็ดูคล้ายกับงูมากๆตอนนั้นเองหัวใจและจิตวิญญาณของจางหยูก็พลันสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ในสายตาของคนทวีปป่ามังกรคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแต่ในสายตาของจางหยูแล้วมังกรคือความศรัทธา น่าเสียดายที่มังกรโลหิตนี้ยังเด็กนักและสีของมันก็แดงฉานราวกับเลือดทำให้ขาดความน่าเกรงขามและความลึกลับไป เจ้าสำนักสัญญาอัญเชิญสำเร็จหรือไม่เซียวเหยียนถามด้วยความกังวล ทุกคนต่างก็ตั้งใจฟัง จางหยูสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะสงบสติอารมณ์สักพักเขาก็มองไปที่มังกรโลหิตและพยักหน้าสำเร็จ ยินดีด้วยเจ้าสำนักทุกคนต่างก็พากันโล่งใจและแสดงความยินดีให้กับจางหยู เจ้าสำนักเท่าที่ข้ารู้มามังกรทั้งหมดล้วนแซ่อ้าวท่านไม่ลองตั้งชื่อให้มันดูล่ะโอเสินเฟิงเสนอความคิดเห็น ชื่อจางหยูมองไปที่มังกรโลหิตสักพักจากนั้นก็กล่าวว่างั้นก็ชื่ออ้าวเสี่ยวหรานเถอะ รานหมายถึงร่างกายที่อ่อนแอสวยงามและนุ่มนวล ลักษณะของมันในตอนนี้ช่างเหมาะสมกับชื่อของมันนัก มังกรโลหิตที่กำลังแทะกินเปลือกไข่อยู่นั้นราวกับรับรู้ถึงอะไรบางอย่างทันใดนั้นมันก็หยุดกินและเงยหน้ามองจางหยูพร้อมกับส่งเสียงร้องเบาๆว่าก็รู้วัว